สุขสบายดีพี่น้อง
หายังได้
เอฟ ซี สุผู้สุคนพี่น้องเนาะ ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผู้อยู่กทมหรือผู้อยู่ต่างประเทศ
เอ๊ะแต่มา
ตื่นมาตอนเช้านี่ก็ อยู่บ้านตาแหลวเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดใหม่นี่ล่ะ
ไป
ก็อยู่ตาแหลวก็เลยว่า ให้พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตาแหลวนี่แหละมาสู่พี่สู่น้อง หมองเพิ่นถือเลขแปดร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละอยู่ตาแหลวเฮานี่แหละเพิ่นถือเลขแปดร้อยล้าน
เอาหนาที่นำหา
สองคนเลยพี่น้องตื่นเลยก็สินำหาเพิ่นอยู่หักบ่เห็นเพิ่น ก็สิไปเลาะอยู่พี่ไปสัมภาษณ์ในความรู้สึกของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยจังสิว่าสิไป แล้วก็ มันมีสองคนที่ว่าถือเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า อยากไปถามไปจาจิโจยนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่มีมื้ออื่น เป็นมื้อนัดหมายคือตลาดนัด ก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเนี่ยบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะตอนนี้โอ้ยพี่มาอยู่ ตั้งเอ่อ มาในวัดพี่น้องพี่น้องพี่ ยามมื้อเช้าพี่น้องอยู่ในวัดเอ่อบ้านตาแหลวนี่ล่ะ โอ้ มันคือเป็นแนวนี้เนาะ สีมันเปาะตัวนี้พี่น้องโอ้บ่แม่นไม้เด้พี่น้องเอ้ย เป็นสีเป็นปูนพี่น้องปูนนี่เปาะเนาะ สีมันเปาะออก โอ้ ประตูเพิ่นงามเด้บานหน้าต่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ วัดเพิ่น ก็คือวัดอยู่นี่ล่ะ ทางตาแหลว เอาเนาะ ก็เลยว่าพาพี่พาน้อง เขามาเบิ่ง พู้นบ่เห็นอันไกลๆพู้น หม้องยามสงกรานต์นี่พี่น้องเพิ่นสิได้มาสรงหั้นสรงนี่ คันสิว่าแล้วแหละอยู่หั้นเนาะพี่น้องเนาะ หม้องสรงน้ำ พี่น้อง อยู่หม้องสิมพู้นล่ะพี่น้องหม้องสรง เอากระดูกเข้าธาตุนี่ก็ต้องได้มาสรงอยู่หั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาน้ำมาล้างมาสรงยามเวลาสงกรานต์ เป็นประเพณีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า เอาไว้สรงน้ำเวลา เอ่อ ยามสงกรานต์ ผู้ที่เอากระดูกเข้าธาตุมาล้างเนาะพี่น้องก็สิเอามาสรงอยู่หั้น ทางเพิ่นปีนี้โอ้ปูเบตงเลยเด้พี่น้องเป็นทางเบตงเบิดแล้วปีนี้ อยู่หั้นน่ะคือสิแม่นหม้องอัน อนุสาวรีย์ยาปู่บ่ตอนกี้เรามาก็มันมีกับอัน ถวายพระเพลิง ตะกี้นะพี่น้องเนาะเฮาได้มาอยู่นะพี่น้องเนาะตัวนี้นะ เพิ่นก็สิเฮ็ดอนุสาวรีย์ของพระอรหันต์ พระยาคูเนาะพี่น้องเนาะ พอตอนนั้นเฮามาถวายพระเพลิงอยู่ในหั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วัด ตาแหลวพี่น้อง เนี่ย วัดใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นวัดอันศักดิ์สิทธิ์ทางพุ่นเด้อ หม้องพุ่นก็มีวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางเบื้องพู้น เอ้พี่น้อง ทางเข้าวัดพี่น้องอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเป็นมังกรนะพี่น้องสองขา นี่พี่น้อง มังกรสองข้างนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นประตูหนีไฟ <laughs> เนี่ย ออกมาเนี่ยก็เป็นตลาดนัดเลยแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮาก็พุ่นละอยู่พุ่นละ ผมมันน่ะพุ่นละ งานเฮาก็อยู่ห่มมัน หมากไอ้ขาม พี่กายก็มาลงอยู่ในหันแหละแล้วพี่น้องเอ้ยบื้อนี่เป็นตลาดนัดคือวันพุธเด้อพี่น้อง นี่ตลาดนัดตาแหลว ประจำทุกวันพุธนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นเอ่อ นี่ ที่งานเฮาก็มาฮอดก่อนก็มาจอดก็งานวันที่สิบแหละพี่น้องจำเป็นเด้อพี่น้องมันอยู่ไกลเลยตอดมาบ่อยากเมื่อ การใส่จ่ายค่าใช้จ่ายมันสูงเลยนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กลับนะครับเนาะเอารถมาจอดไว้ก็สิมีคอนวอยนอนเฝ้า ก็มีแม่นิดเนาะพี่น้องเนาะมีแม่นิด เราก็มาขายเสื้อผ้าท่าว่าซั่นเถาะไปนี่ ทีมงานเฮาก็ กำลังกินข้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังกิน พี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็ผู้กลับไปมีก็สิกลับนะพี่น้องเนาะกลับนำรถก็คือ ไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง นะครับ กลับเมื่อเกี่ยวข้าวคือรถคันนี้มารับเอา พี่น้องรถมาจอดครบทุกคันสามคันรถเครื่องก็คือรถ ตู้ ลำโพงแล้วก็รถแก่ เวทีนี่ฮะรถเวทีรถแก่จักร ถอยถอยถอย <laughs> เอาเนาะ มีหม่องอยู่อยู่ดอกอยู่ มีครบเบิดเลยพี่น้องมีแต่นี่เรียบร้อยมีแต่ว่า เจ้าเพิ่นก็สิกางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากำลังกินข้าวอยู่ทีมงานเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิผู้กลับก็มี ผู้อยู่ก็มีนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มาอาศัยหม้องนอนเพิ่นก็อยู่พู้นทางเบื้องพู้นพี่น้องพู้นทางเบื้องพู้น
ไอ้กาย
นะ ตอนเช้าๆพี่น้องอยู่ตาแหลว ก็ลูกหลานกำลังไปโรงเรียนกันนี่ <laughs> ในทางเขาสิเมื่อพุ่นละพี่น้อง เมื่อพุ่นแต่ว่าเขามาลง เอาเวทีก็สิตั้งอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ เข้าไปในวัดพู้น เนาะ ผ้าป่ากฐินเนาะพี่น้องกฐินคือผ้าป่ามานำกันบ่คือได้แหละคือมันกฐินนั่นแหละพี่น้อง กฐินมาแต่เวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมาทอดอยู่ ตาแหลวนี่แหละอยู่ทางเบื้องนี้ ที่เฮา แล้วเฮาก็มาทางนี้รู้สึกว่าเรือนเพิ่นสิอยู่บริเวณนี้นะพี่น้องเนาะเรือนผู้ที่ว่าถูกเลขนี่นะจักหน่อยนี่ อยู่นี่แหละนี่เลยหลังเลยหลังนี้ออกไปนี่บ่นี่พี่น้องนี่หลังนี้ ยับลงไปอีกประมาณตรงกับไอ้หม่องนั่นแหละหม่องตัวนั้นน่ะ หม่องรถไอ้จักรเด็กน้อยกำลังแล่นไปฮอดนะพี่น้องแหละตรงกันข้ามกัน ถือคนสองคนเด้พี่น้องอยู่ในนี่ถือเลขหกโต ก็คือแปดร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ ถือเลขหกโตก็คือแปดร้อยล้านก็ นี่ล่ะ อยู่ในตาแหลวเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวว่าสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่มื้อหน้าก่อนมื้อนี้กลับ จ้าก็สิกลับซะก่อน กลับเมื่อพุ่นล่ะเมื่อบ้านซะก่อนนะพี่น้องเนาะยากเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วก็เห็นนั่นแหละฮะก็ แล้วไปชุดหนึ่งแหละ เกี่ยวข้าวแล้วไปชุดหนึ่งแล้วก็ยังอีกชุดหนึ่งเฮ็ดนาหลายพี่น้องปีนี้ ก็เลยว่า สิกลับไปเกี่ยวข้าวซะก่อนรถเฮากำลังสิไปตั้งเวทีนะพี่น้องเนาะพู้น อยู่เบื้องพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งเวทีแล้วก็ คือวันที่แปดที่เก้าเฮาก็มาก่อนนะพี่น้องเนาะสิก็สิเอาคนงานมานำก็สิเอาอัน เอ่อ คอนวอยนะพี่น้องเนาะเพราะคอนวอยน่ะมีแต่สี่คนพี่น้องโอ้ยเขาเก่งเด้เก็บ เวทีได้เรียบเรียบร้อยทั้งเวทีทั้งโต๊ะทั้งตัง พี่น้องเนาะ ทั้งเบื้อง บ้านสะแยกมื้อวานมื้อซืนนี่เด้อพี่น้องเด้อ เออ กำลังสิตั้งเวที ก็ตั้งท่าว่าซั่นเข้าไปเมื่อคืนนี่เขามันนอนหอดมานอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแหละ ไปลงไปซะก่อน กำลังกินข้าวอยู่ให้ทีมงานเฮากินข้าวแล้วก็จังค่อยว่า ยอมย้ายใส่สวยกลับเมื่อทางพู้นทางอัน พุ่นล่ะปากซองสองคอนเฮาพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็สิกลับหลายคนอยู่มื้อนี้ ก็สิกลับหลายคนอยู่ดอก เพราะว่าก็สิมีผู้กลับผู้ว่าผู้ผู้เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วก็มี ผู้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็มีนะพี่น้องเนาะ ก็สิกลับไปหัวหน้าแหละหัวหน้าเอื้องนี่แหละนี่ ก็สิได้กลับแล้วอ่ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะกลับซะก่อนนะพี่น้องบัดนี้ กลับก่อนกลับก่อน นี่ก็สิสรุปไปซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะว่าเลาะ ตอนเช้าเก็บบรรยากาศอยู่ในวัดแน่อยู่ข้างนอกแน่นะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้เบิ่งอ่ะพี่น้องคลิปนี้สรุปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุข สบายดี